สวัสดีครับ วันนี้มีรถสายทัวริงสวยๆนะครับ ยอดนิยมเข้ามาให้ชมกันนะครับ คันนี้เป็น Bmw R หนึ่งพันสองร้อย จี เอส นะครับ เป็น Rally ตัวนี้เป็น จอ TFT เรียบร้อยแล้วนะครับ รถจดทะเบียนปี สองพันสิบเก้า ตอนนี้นะครับวิ่งมาแล้วที่ สี่หมื่นสองพันหกร้อย กว่ากิโลแค่นั้นเองนะครับ ตัวรถสวยเลยนะครับ เป็นสีน้ำเงินนะครับ คันนี้เป็นรถมือเดียวจากศูนย์เลยนะครับ มีของแต่งมาเรียบร้อยแล้ว คู่มือ book service กุญแจสำรองมีมาครบเลย แต่งมาครบครบพร้อมใช้งานเรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้จะได้ท่อนะครับ เป็นท่อ Akrapovic Titanium Black Version นะครับ ตรงรุ่น มีปี๊บสามใบ จาก จี เอส เอ ดี วี นะครับ พร้อม rack ตรงรุ่น คันนี้จะได้ crash bar นะครับ crash bar ตัวเต็มมาให้ครบครบแล้ว นะครับ crash bar บนล่างมีการการแข็งเครื่องด้วยนะครับ เรียบร้อยแล้ว crash bar บน crash bar ล่างนี่เป็นของ Touratech นะ คันนี้มีตัวยกเยื้องใส่มาให้เรียบร้อยนะครับ จะอยู่ในท่าขี่ที่สบายๆนะครับ คันนี้สปอตไลท์มาให้เรียบร้อยแล้วสองคู่ การ์ดการ์ดไฟหน้านะครับ มีมาให้เรียบร้อย พร้อมใช้งานจริงๆ รถสวยสภาพดีเลยนะครับ นี่ครับ crash bar ตัวเครื่องสวยๆเลยนะครับ รถอยู่ในซอยบรมราชชนนี เก้าสิบเก้า นะครับ ร้าน เค พี Pro Superbike ลองเข้ามาชมกันได้เลย สภาพสวยๆ แต่งมาแล้วพร้อมใช้งานนะครับ เจ้าของดูแลรักษามาอย่างดี สภาพตัวถังสภาพเบาะสวยๆเลย คันนี้ปี๊บข้างนะครับ จะได้ที่หิ้วมาด้วยนะครับ เวลาไปจอดเที่ยว เราหิ้วปี๊บขึ้นไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงท่ออาครากันดูสักนิดนะครับ เสียงแน่นดุดันนะครับ เจ้า อาร์ หนึ่งพันสองร้อย จี เอส คันนี้นะครับ ใครสนใจสามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ในเว็บไซต์ เค พี โปร ซูเปอร์ไบค์ ดอท คอม หรือว่า Facebook ไอ จี ไลน์ ของทางร้านเรานะครับ เค พี Pro Superbike ทุกช่องทางเรามีเบอร์โทรทิ้งไว้ให้แล้วนะครับ โทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยไม่ต้องเกรงใจ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตาม Channel YouTube ของเราด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดรถเข้าใหม่ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ